สองสามสี่
สามสี่สี่สี่สามสี่สี่สี่
โอ้ดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
มันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
เอาไป
วันใช่ไหม วันใช่ไหม
ว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
เอามันเมาอย่างนี้
เมาอย่างนี้ กูอยู่ใน
ได้
ที่กูเมาสัน เมาเป็นประจำและกูก็ยังจำและกูก็ยังเติมจับอยู่ที่เดิมๆเดินไปให้ตรงกูก็เซ อยากจะมาเธอมาทะเลเธอไม่มีตังค์ก็จะเพกูใช่แม่กูมาแซงกับพี่เธอก็แฟนก็ไม่ค่อยจะโอเคนั่นก็คงมีทางกินเทถ้าจะเมาไม่จะพาเธอไปนอนทำกับเธอไปในละครแต่ว่าเธอได้กระเป๋าในตอนมาที่นั่งดูของละสะออน
แค่สอง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เอามันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โอนไปสองสามที
สามสี่สี่สองสามสี่
โอนดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
เอามันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
แล้วว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
เอามันเมาอย่างนี้ แกส่งไม่ได้
เก็บส่งไม่ได้อยู่กูก็เมาอยู่ดี พลัง ปีสูบแล้วชื่นใจคือพลังเอาไปว่าสมองเลือดไหลฉันก็เมาบ้างไหมฉันเมากินเสร็จให้เป็นเส้นตรงพันเดินเป็นเส้นเส้นไหนฉันอยู่มาแล้วแค่น้ำเป็นไหลจนโตไม่ได้ยิ่งโดนโดนกันทันก็จะเดินเดินเดินหัวใจจะวาย